ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมลัคกี้34นี่เองวันนี้นะครับเราจะมาสอนเอ้ยเราไม่ได้มาสอนเลยเราจะมารีวิวเจ้า Shadow The World Requiem นั่นเองนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะ หน้าตาค่อนข้างแบบเท่นะซึ่งวันนี้มัน rework นะครับก็ประมาณ ตอนเช้าๆนะครับมัน rework นะ ซึ่งนี่ หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะครับคือ skill แม่งเท่มากนะครับ ก็ <coughs> แบบ epic อ่ะ นี่นะครับว่ากดอันนี้คือคลิกปกตินะเนี่ยคือ skill ไกลมากนะครับก็โดนคือ เจ็บอะประมาณนั้นเลยนะครับก็ นี่คือ skill Z นะครับ <coughs> เรามาดูกันดีกว่า อันนี้ก็คือเจ้า Shadow The World Requiem อีกทีหนึ่งนะครับก็คือ มันเป็น Stand ที่ค่อนข้างทำยากนะครับแต่ยังทำได้อยู่เนาะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แล้วนะครับก็คือ มันต้องใช้เจ้า Curse Orb นั่นเองนะแต่ก็ไปลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าผมสอนทำไปแล้วนะผมจะไม่สอนทำอีกนะครับผม โอเคมา <coughs> เมื่อมา rework นะครับก็ ต้องมารีวิวซะหน่อยเนาะโอเคตีปกตินะครับก็คือตีทีละ15นะ ยิงไปประมาณ3นัดนะครับ15นะย้ำว่า15นะครับคือไม่มีติดคีเนาะก็แรงพอสมควรเนาะ แล้วมันดูดเลือดด้วยนะครับก็คือข้อดีเนาะโอเคการตีปกติก็คือเป็นอย่างนี้นะก็คือปล่อย Requiem Arrow นั่นเองโอเค ต่อไปให้ผมเป็น skill E ฮะ นี่บางคนอาจจะมองไม่เห็นนะผมจะเอาระยะกว้างให้เลย ดูนะดูดีๆนะ ปึ๊บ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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม คือเหมือนว่ามันตีแค่ไอตัวนี้นะครับ เนี่ย ตีแค่ไอตัวนี้นะฮะถ้ามันยืนอยู่ใกล้ๆกับไอพวกนี้คือมันจะเชื่อมต่อต่อต่อกันไปเลยนะครับคือแบบโดนหมู่อะครับแม่งแบบเก่งโกงเกินอะโกงจัดๆเลยอะ ประมาณนั้นเลยฮะก็ <coughs> นี่คือ skill E นะคือยืนกันกี่คนนี่ก็คือโดนรวบหมดเลยนะฮะผมบอกเลยยืนกันกี่คนนี่คือโดนรวบหมดเลยนะนี่ดูเอาอีกทีหนึ่งเอาอีกที ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะขั้นแรกเหมือนไม่ได้ทำ damage ครับ เห็นไหมเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะปึ๊บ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  อีกทีอีกทีปึ๊บ50ทำไม50อ่ะเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เหมือนจะ ping นะครับเหมือนจะ ping ประมาณนี้เลยเนาะก็ รุนแรงมากเลยครับก็โอ้โห คือ damage มัน OP จัดอะประมาณนั้นอะ ต่อไปครับผมเป็น skill เจ้า skill R นะฟึบ <coughs> เดี๋ยวมันเป็น skill ชื่อ skill uppercut นะครับเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวทำไมมันไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่โดนเฉย What the hell อ้าวเฮ้ยมัน ping ครับผมมัน ping มัน ping ทุกคนมัน ping นี่ จะเป็นประมาณนี้นะครับ skill เอาใกล้ๆนะอีกทีนึง ปึ๊บ240นะครับนี่คือติดคีนะแล้วคือเหมือนติดสถานะช็อตด้วยเนาะ นะ240เลยนะ คือตีธรรมดานี่คือประมาณ120เลยนะครับดูดีที เนี่ยแรงมากนะครับ ค่อนข้าง damage แบบสุด OP เลยทีเดียว ต่อไปครับผมนั่นคือสกิล <coughs> Y นั่นเอง มีไหม Y ไม่มีนะครับ ก็อันนี้คือนี่สกิล T นะครับ นี่เลยจะเป็นการยิง Requiem Arrow ขึ้นฟ้านะครับ ประมาณ เยอะอะเยอะมากนะครับ ก็คือใครอยู่ในวงเนี่ยคือโดนหมดโดนรัวๆเลยนะครับ แล้ว cooldown ค่อนข้างที่จะอยู่ในระยะเวลาที่ค่อนข้างแบบไม่นานนะ ประมาณ 7 วิเนี่ยผมว่า 6-7 วิเนี่ยประมาณ8อ่ะ8 8 วินะครับอ่ะลองอีกที ปึ๊บ พุ่งขึ้นจากฟ้า พุ่งขึ้นจากพื้นดินนะฮะแล้วคือโดน นี่ประมาณ 13 วินะครับ ไม่นานนะผมว่าไม่นานนะ 13 วินี่คือถ้า damage แรงขนาดนี้ก็ไม่นานนะ เออ อีก skill หนึ่งครับผมนั่นก็คือ skill F นะครับ ก็คือการหยุดเวลานั่นเอง ประมาณนี้นะครับ ก็หยุดเวลาแล้วก็ปาไอ้นี่ไปก็ได้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเท่นะ แต่หยุดเวลานานไปงาน cooldown นานไปนิดนึงเนาะก็คงถ้ามัน cooldown เร็วก็คงจะโกงเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ต่อไปครับผมนั่นก็คือ skill U นั่นเอง เอ๊ะ ไม่ใช่ U skill J นะครับ นี่ skill J นะครับ ก็คือ เดี๋ยว J หรือ U อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็น skill J เนาะ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนลูกบอลขึ้นฟ้านะครับ นี่นี่นี่ มันจะช็อต dummy นะครับ หรือว่าคนนะ แล้วคือผมบอกเลยนะครับว่า <coughs> ไอ้เจ้าก้อนเนี้ย โกงมากๆนะครับ ก็ซึ่งว่าถ้าสมมุติว่าเราอยู่ข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหม ทุกคนพอใช้ปุ๊บ นี่มันเหมือนมันยังไม่หายด้วยนะเนี่ย คือมันจะเป็นแบบ ยังไงดีอะมันจะลอยตามคนไปเลยนะครับ ถ้ามันล่าคนใดคนหนึ่งแล้วคนนั้นตายนะครับ มันก็จะไปล่าคนอื่นต่อเลยนะ เออ ซึ่งแม่งโกงมากนะครับ อ่ะอีกทีอีกที ไม่ใช่ skill J ไหม U หรือ J อ่ะลองอีกที เดี๋ยวรอก่อนรอ น่าจะมี cooldown นะครับ จากที่ผมไม่แน่ใจเนี่ย น่าจะเป็น skill J นะ เออ น่าจะเป็น J นะครับ เดี๋ยวลอง U อะ U หรือ J U หรือ J อันนี้กด J รัวๆเลยอะ นั่นก็คือ skill J นั่นเอง ประมาณนั้นนะครับ ก็ เป็นเหมือนลูกบอลขึ้นไปนะครับ damage นี่ก็อยู่ที่ว่ามันจะช็อตเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าน่าจะดูจากทรงก็แรงมากนะครับ ก็ น่าจะประมาณ 250 เลยเนาะ ซึ่งโดนแบบเจ็บอะแกสเตอร์โดนที่แบบว่าแบบ <laughs> นะ บอกเลยนะครับว่าโกงมากๆนะครับ ก็ มันบินไอ้ลูกบอลอันนี้คือมันจะอยู่ได้ประมาณกี่วิ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันจะบินตามคนที่มันล่าอยู่ นะ จนกว่าจะตายเลยนะครับ จนกว่าบอลมันจะหายไปนั่นเอง ซึ่งก็ skill อื่นก็เหมือนเดิมนะ ก็คือ skill V แล้วก็ skill Z ก็เป็นกระโดดอะไรอย่างนี้นะ V ก็จะเป็น warp นะครับ Z ก็จะเป็นกระโดด ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ skill H เนี่ย จะเป็นเหมือนการสะท้อน damage นะครับ เวลาเรายืนอยู่เงี้ยแล้วมีคนมาตีเราด้วยการกดใช้เนี่ย คือสมมติเราใช้ H อยู่ใช่ไหม แล้วมีคนมาตีเราเนี่ย มันจะ warp ไปข้างหลังศัตรูนะครับ แล้วก็ ทำ damage ความเสียหายนี่ไม่ชัวร์นะครับ ว่าน่าจะประมาณ100นะ เออ ซึ่งโกงพอสมควรนะครับ ก็เจ้าตัวนี้เนาะ เออ ก็ rework มาค่อนข้างจะเกรียนสุดๆไปเลยเนาะ เจ้า Stand ตัวนี้นะครับ ก็ <coughs> ท่าโพสก็จะเป็นประมาณนี้เป็นการนั่งเก้าอี้นะครับ ก็ปิดไปด้วยท่าโพสนี้เลยแล้วกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับลิงก์ Discord ก็อยู่ใต้คลิปนะครับเวลามีกิจกรรมหรือน้องๆคนไหนอยากแจกของเนี่ยก็จะแจกใน Discord นี้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับบ๊ายบาย